ใกล้เวลาแล้วนะคะที่ข้อบังคับกทมจะมีผลบังคับใช้ อย่าลืมพาน้องๆไปฝังไมโครชิปกันก่อน สิบ มกราคมปีหน้านะคะ การฝังไมโครชิปจะใช้เข็มแบบนี้ ใส่ตัวไมโครชิปเข้าไปที่ขนาดเขาจะจิ๋วเท่าเมล็ดข้าวสาร จิ้มฝังไปที่ใต้ผิวหนังของน้อง ความเจ็บจะระดับฉีดวัคซีนค่ะ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องวางยาสลบ ไม่มีแผลแล้วก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ โดยตัวไมโครชิปนะคะ เขาจะไม่ได้มีแบตเตอรี่ ไม่ส่งคลื่น แล้วก็ไม่ได้ระบุตำแหน่ง จี พี เอส นะคะ แต่จะทำงานเฉพาะเมื่อใช้เครื่องสแกนไมโครชิปอ่านรหัส จากข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นค่ะ การฝังไมโครชิปเนี่ยเสมือนการทำบัตรประชาชนให้กับน้องๆเลย จะมีเลขประจำตัวให้ทั้งหมด สิบห้า หลัก มีชื่อเบอร์โทรที่อยู่ของเจ้าของ แล้วก็ประวัติสุขภาพของน้องๆ เป็นต้น มาฝังไมโครชิปที่โรงพยาบาลสัตว์ Vetville เราจะออกใบคลสหนึ่งแล้วก็ใบรับรองไมโครชิปจาก AnyVet ให้นะคะ โดยเจ้าของสามารถนำใบคลสหนึ่งพร้อมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่สัตว์เลี้ยงอาศัยอยู่นะคะ ไปยื่นจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงที่เขตได้เลย ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line at sign Vetville นะคะ หรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยค่ะ